ใครเต้นแล้วได้วิมานอ่ะอยากจะรู้ คนเขาก็เต้นกันเยอะแยะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้แม่เพนออกมานะคะใส่เสื้อน้อยนิดเดียวไม่ใส่เสื้อคลุมข้างนอกค่ะ <laughs> คิดว่ามันร้อนเห็นอากาศดีอากาศดีมากเลยค่ะและแดดจ้าเลย ตะวันเต็มดวงแต่ตรงนี้มันมองไม่ไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันเป็นตึกค่ะ ตึกมันบัง <laughs> ถ้าไปเดินฝั่งแม่น้ำนะคะสงสัยโอ้โห ตะวันนี้เต็มดวงเลยมองจากหน้าต่างที่ไม่เป็นกับคุณลุงอยู่นะคะ แดดจ้าเลยส่องเข้าไปใน บ้านนะคะ ห้องรับแขกร้อน <laughs> ทีนี้ พอออกมาข้างนอกนะคะไม่เป็นจะไปซื้อของใส่เสื้อแต่ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อกั๊ก ใส่แต่เสื้อธรรมดา <laughs> แล้วก็เสื้อนวมแขนสั้นกะว่าจะออกมา ข้างนอกแล้วก็ไม่อยากที่จะใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะ พอออกมาเย็นเจี๊ยบเลยโอ้ยหนาวหนาวมากเลยค่ะสงสัยค่ะว่าทำไมมันหนาวจัง พอไปเช็คดูลบสามค่ะเพื่อนๆทุกคนโอ้ รีบกลับไปใส่เสื้อเลย เปลี่ยนจากเสื้อกั๊กแขนสั้นนะคะเสื้อนวมอ่ะ เปลี่ยนจากเสื้อนวมแขนสั้นนะคะ ไม่เป็นกลับไปใส่เสื้อกั๊กแขนยาวที่คมตูดที่เคยใส่นะคะ โหมันหลอกเราได้ขนาดนี้ตอนนี้ ต้องดูอุณหภูมิก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ <laughs> ที่ครอบผม อันหนึ่งอ่ะมันมันหัก อืมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเออสงสัยได้ แต่งตัวอย่างเงี้ย <laughs> ที่ครอบผมค่ะเพราะว่า ลูกผมมันเยอะแล้วมันปิดหน้าปิดตาแล้วมันพองมันไม่สวย รูปลงมันก็ไม่ลงเนาะ <laughs> ไม่เป็นก็ได้เต้นค่ะวันนี้ ได้เต้นออกกำลังกายนิดหน่อยไม่เยอะเพราะว่า อ่า คือโทรศัพท์มันร้อน แม่เพ็ญขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขึ้นไลฟ์สดแล้วโทรศัพท์มันร้อนแบตมันหมดไปซื้อของมาพอกลับมาแล้วแบตมันไม่มีแม่เพ็ญก็เลยเสียบ เสียบแบตเอาไว้ค่ะเวลาเสียบเอาไว้นี้โทรศัพท์มันจะร้อน แล้วแม่เพ็ญก็ไม่ได้รอค่ะขึ้นเลย <laughs> ขึ้นไลฟ์สดเลยเพราะว่าคุณลุงเสร็จงานพอดีแล้วแกก็เข้าห้องนอน แม่เพ็ญก็เลยได้ไลฟ์สดค่ะ <laughs> นิดหน่อย <laughs> ก็มีเพื่อน เอฟ ซี ขึ้นมาให้กำลังใจคุยกันนานเลยค่ะเพราะว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติขึ้นมา เขาเป็นชาวเยอรมันเนาะและแม่เพ็ญก็ไม่เข้าใจเลยเลย <laughs> ถ้าเขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ยังจะพอรู้เรื่องหน่อย <laughs> ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ก็ยังจะพอรู้เรื่องกว่าภาษาเยอรมันเพราะว่าภาษาเยอรมันเนี่ย เอ่อไม่ไม่ ไม่ไม่ได้เลยอ่ะไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้อ่านไม่เคยได้เขียนอะไรเลย <laughs> แต่คุณลุงแกเก่งค่ะ แก ได้ภาษาเยอรมันฝรั่งเศสสเปนเออได้เยอะอยู่ <laughs> เวลาแกนั่งอยู่ก็ถามแกก็ได้ไปเต้นนิดหน่อยได้ออกกำลังกาย เนี่ยค่ะเรื่องออกกำลังกายเนี่ยก็มีคนมาว่าเนาะ <laughs> ได้ไปซื้อของวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย ไม่เป็นอ่ะใส่เสื้อแขนยาวไปแต่ว่ามันเป็นเสื้อบางธรรมดา เป็นเสื้อหน้าหนาวนี่แหละแล้วก็ใส่เสื้อนวมแขนสั้นทับ กะว่าจะไม่ใส่เสื้อใหญ่เพราะว่ามันรำคาญ คิดว่าขับรถจากนี่ก็จะไปที่ห้างเลยพอถึงห้างแล้วก็จะเดินเข้าประตูเลยก็คงไม่หนาวอะไรเงี้ย พอไม่เป็นออกไปนิดเดียวเองค่ะหนาวหนาวหนาวมากเลย ก็เลยขึ้นมา เอาเสื้อไปใส่อยู่ดีคือบรรยากาศมันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะมันร้อน แล้วมันก็หนาวมันร้อนเดี๋ยวมันก็หนาวเหมือนหิมะอะค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวแดดออกอย่างเงี้ยวันเนี้ยแดดออกแต่หนาวนะคะเพื่อนๆเช็คดูอุณหภูมิอะค่ะ ในโทรศัพท์ คิดว่าร้อนยังไงก็ บวกแน่เพราะว่าแดดจัด <laughs> แดดจ้าเลยเพราะอะไร ในห้องรับแขกของแม่เพ็ญเนี่ยมันเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วแดดมันส่องเข้ามา มันจะร้อนข้างในนี่ร้อนเหงื่อออกเลยแม่เพ็ญนี่ใส่เสื้ออย่างนี้อย่างนี้แหละค่ะอย่างเงี้ยใส่เดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะข้างในมันร้อนมากเลยถ้าเกิดว่ามันมันร้อนมากๆแม่เพ็ญก็เปิดประตูรับบรรยากาศโดยเฉพาะเวลาทำอาหารนะคะ โอ้ยร้อน แต่คุณลุงก็ชอบ <laughs> ก็ชอบร้อนๆเคยฝันว่าจะไปอยู่เมืองไทย <laughs> แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไง <laughs> ยังไม่ได้คุยกันอีกแต่กะว่าจะไปเมืองไทยอยู่ค่ะปีนี้แต่ไม่ใช่ว่าไปอยู่ จะไปเที่ยว <laughs> แม่เพ็ญจะเล่า ถึงคนคนหนึ่ง แม่เพ็ญไม่รู้จักก็ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เขาคอมเมนต์แรงแม่เพ็ญจะไม่เอ่ยคอมเมนต์อย่างอื่น แม่เพ็ญจะเน้น คอมเมนต์ แค่คอมเมนต์เดียว พอเขาเข้ามา เขาเห็นแม่เพ็ญเต้น แล้วเขาก็เม้นว่า เต้นหาวิมานอะไร อันนี้แม่เพ็ญเคยเอ่ยในไลฟ์สดนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ว่าเมื่อวาน เขาว่าเมื่อพักหนึ่งแล้วตอนที่แม่เพ็ญเริ่มต้น เต้นนะคะ แม่เพ็ญก็เลยพูดในไลฟ์สดในนั้นนะคะ ว่าการเต้นมันต้องหาวิมานด้วยเหรอทำไมจะต้องเต้นหาวิมานคือไม่มีคำจะพูดอ่ะมันไม่มีคำจะพูด คนเราเต้นอ่ะ ถ้ามันมีวิมาน เราจะต้องเต้นหาด้วยเหรอวิมานอ่ะ แล้วมันได้หรือเปล่า ใครเต้นแล้วได้วิมานอ่ะอยากจะรู้ คนเขาก็เต้นกันเยอะแยะ แล้วไม่เป็นเต้นมั่ง แล้วทำไมมาว่า แล้วเวลาเขาไปไลฟ์สดน่ะเห็นเขาเต้น ไปว่าเขาอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคุณไปว่าเขาอ่ะแล้วคุณล่ะได้อะไร ไปว่าเขาน่ะ มันไม่ดีสำหรับตัวคุณเองนั่นแหละ เขาเต้นมันก็เรื่องของเขา ไม่อยากดูก็แล้วไป ก็ใครจะไปว่าอะไร โผล่เข้ามาก็มาว่าเลยว่าแล้วก็ออกไป คือไม่เป็นเป็นเจ้าของช่อง อยากจะเต้นก็เต้น ไม่ได้ไปทำผิดอะไร ใช่ไหม ไม่เป็นก็ เต้นเพื่อสุขภาพ เต้นแล้วมันได้สุขภาพดี มันทำให้จิตใจเบิกบานสุขภาพแข็งแรง ถึงมาว่าไม่เป็นนะไม่เป็นก็ไม่หยุดเต้นหรอกนะก็จะเต้นอยู่ อยากว่าว่าไป ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ ความจริงคอมเมนต์นี้ ไม่เป็นถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรง แต่คนที่เจอคอมเมนต์แรงกว่าแม่เพนก็มีค่ะ เพราะว่าแม่เพนเข้าไปใน ในช่องอื่น บางช่องนี้เขาด่ากราดกลับเลย แต่แม่เพนไม่ด่าไม่เป็นเคือง แล้วก็ไม่ชอบ แล้วมีสิทธิ์อะไรมาว่า แล้วคนว่าแม่เพนหลายคำอยู่ครั้งนี้ขอพูด ถ้าเต้นหาวิมาน ถ้ามันมีวิมาน ให้เจอ โดยการผ่านการเต้นนะคะก็จะเต้นหาอยู่ แต่ทีนี้มันไม่มีวิมาน วิมานของเราก็คือการเต้นค่ะ มันอยู่บนวิมานอยู่แล้ว เต้นน่ะมันมีความสุข เต้นแล้วมันสนุก และได้ออกกำลังกายด้วย และได้คอนเทนต์ด้วย คือคอนเทนต์เต้นไง แล้วแถมโฆษณาด้วยนะ อิจฉาไหม <laughs> โอ้ได้เปรียบหลายอย่างนะ คนไหนชอบไปว่าเขาเนี่ย ไปเจอช่องที่เขาด่าเก่งๆเนี่ย เดี๋ยวก็ด่าหน้าหงายเลยนะ คุณน่ะไปด่าสุ่มสี่สุ่มห้า ช่องอื่นเหมือนกัน ไปว่าช่องอื่นเขา อย่างนี้ไม่เป็นไม่ไม่ด่ากลับนะคะเพียงแต่ว่ามาต่อว่านิดหน่อย คือ ไม่สมควรจะว่า ถ้ามีอะไรก็แนะนำ คุยกันสนุกสนุก แล้วก็แนะนำกันได้ ให้ข้อคิดเห็น เวลาคุณน่ะไปว่าคนอื่นคุณก็โดนว่าเหมือนกัน แต่ไม่เป็นนะไม่ว่าหรอกแต่เพียงมาบอกว่ามันไม่สมควร ไอ้คำว่าเต้นหาวิมานอะไรเนี่ย วิมานใคร วิมานมัน ความสุขของใครความสุขของมัน เห็นคนอื่นเขามีความสุขสนุกสนานได้สุขภาพที่ดี ไม่ต้องอิจฉาหรอกค่ะ แต่ไม่เป็นไม่รู้นะไม่เป็นอะไรสดบ่อยนะพักหลังเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาได้ผ่าน มาด้อมๆมองๆหรือเปล่าคนคนนั้นน่ะคนที่ว่าไม่เป็นน่ะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาเขียนชื่อเขาแปลกๆเขาปลอม มาเป็นสายดันหรือสายว่า แล้วเขาขึ้นมาเม้นครั้งเดียวอ่ะ แต่ไม่เป็นจะไม่ได้มันเป็นคำแปลกๆ ไม่เป็นเลยบล็อกเลยไม่ต้องรอ คราวก่อนโน้นน่ะมี เอฟ ซี เขียนชื่อแปลกๆเหมือนกันค่ะ แล้วขึ้นมาเม้นเราเม้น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  ไม่มีคำนะคะ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เขียนตัว X ค่ะ แล้วมีคนต่างชาติคนหนึ่งเขาบอกว่าคนนั้นน่ะเม้นไม่ดีฉันลบออกไปแล้ว อันนี้แม่เพ็ญก็ได้เรียนรู้ค่ะ วันนี้ที่แม่เพ็ญไลฟ์สดน่ะ กำลังคุยอยู่กับเพื่อนๆนะคะเขาขึ้นมา แม่เพ็ญรู้เลยแม่เพ็ญเรียนรู้ตั้งแต่วันนั้นผู้ชายคนต่างชาติคนหนึ่งเขาบอกแม่เพ็ญบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษน่ะ มันไม่สุภาพเขาว่าอย่างนั้น แม่เพ็ญก็เลยขอบคุณเขา วันนี้มาเจอค่ะ แม่เพ็ญไลฟ์สดขึ้นมาวันนี้แม่เพ็ญบล็อกเลย ไม่เจอกันอีกแล้ว <laughs> ไม่เจอกันอีกแล้วชาตินี้ หาแม่เพ็ญไม่เจอแล้วเวลาแม่เพ็ญไลฟ์สดเขาก็จะหาแม่เพ็ญไม่เจอ เพราะว่าแม่เพ็ญบล็อกไปแล้ว คนอย่างเงี้ย ทำความรำคาญให้คนอื่น แล้วก็แม่เพ็ญก็เห็นช่องอื่นเขา ด่ากลับ <laughs> แม่เพ็ญฟังดู อุ้ยดีจังเลยเขากล้าด่า บอกว่า ขึ้นมาด่าผิดช่อง <laughs> เขาเลยด่ากลับ ก็บอกว่าไม่ใช่มาด่าฟรีนะ ฉันด่ากลับก็ได้นะแต่แต่เขาไม่ใช้คำว่ากูไม่พ่อมีแม่นะ มึงอย่ามาด่ากูฟรีนะเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เออมึงเป็นใครอะมาด่ากูฟรี มึงมาด่ากูกูก็ด่ากลับสิ <laughs> คือไม่เป็นไม่ด่าเลยแต่พูดถึงอันนี้สอนสอนเขาไม่เป็นฟังดูแล้วมันก็มันคือ คือเราด่าไม่เป็น เราก็ไม่กล้าด่า <laughs> หรือว่าถ้าทะเลาะกันเถียงกันแล้วไม่เป็นไม่ทันเขา <laughs> แต่เวลาไปฟังเขาด่ากลับเนี่ยมันมันค่ะ เพราะว่าเขาไม่สมควรที่จะมาสตาร์ท ไม่สมควรที่จะมาด่าเขาอยากจะทำอะไรก็ เรื่องของเขา เต้นมันก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ใช่ไม่เป็นคนเดียวที่เต้นน่ะ ช่องอื่นเขาก็เต้นดูคลิปแปลกๆอ่ะ คลิปไม่ควรลง เขายังเอาลงเลย คลิปที่มันพูดง่ายๆนะไม่เป็นพูดตรงๆ คลิปที่มันอุจาดน่ะ ที่ไม่ควรลงอ่ะเขายังเอาลงเลย ไม่เป็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่าน YouTube มาได้ยังไง <laughs> นี่นะคะไม่เป็นก็ไม่มีอะไรมาต่อว่า เอฟ ซี คนนั้น มันได้ดราม่าอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่า เหมือนช่องอื่นเขาว่า มาว่าเขาก่อน ก็ให้เขา ว่ากลับบ้าง <laughs> อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่ไม่เป็นมาต่อว่า เอฟ ซี มีแต่ เอฟ ซี ที่ดี ไอ เอฟ ซี แบบเนี้ยมันส่วนน้อย แต่มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ มันโผล่มาเป็นบางครั้งบางคราว ก็เหมือนวันนี้ที่ไม่เป็นขึ้น ไม่เป็นขึ้นอ่ะ โมเมนต์ไม่เป็นคำเดียวบล็อกเลย เพราะว่าคนที่ดูแลแม่เพ็ญตอนนั้นน่ะแกไม่มาแล้วแกไม่ขึ้น ก็เลยไม่มี คนบล็อกให้แม่เพ็ญก็เลยบล็อกเองเลย คนเข้ามาให้กำลังใจกัน ส่วนไอ้ตาคนนี้ขึ้นมาทำลาย เขาเรียกว่าเป็นผู้ทำลายเป็นฝ่ายทำลาย เนี่ยสร้างกรรมเวรให้ตัวเอง ไม่เป็นไม่ได้ด่า <laughs> ด่าไม่เป็น <laughs> แต่มาแต่มา แต่เป็นคลิปครั้งแรกที่ไม่เป็นออกมาอย่างเงี้ยนะเออยังไงก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังกำลังใจแม่เพนนะคะ แต่แม่เพนก็เออออกมั่ง อยากจะว่ากลับเหมือนกันเนี่ยแม่เพนก็ได้ตอบกลับไปแล้ว แต่ไม่ด่านะเขาก็ไม่ได้ด่ามา ก็เพียงแต่ว่า ใช้คำ ไม่สุภาพอ่ะแต่ก็ยังมี เอฟ ซี อื่นๆเหมือนกัน ไม่เป็นไม่ได้เอ่ย เอ่ยคนเดียว ก็พอ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็ได้บล็อกไปคนหนึ่ง ไม่เป็นคิดว่าไม่ใช่คนไทยตามชื่อที่ดู เหมือนคนต่างชาติ <laughs> ไม่เป็นก็คงจะมาแบ่งปันแค่นี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนมีข้อคิดเห็นอะไรยังไงก็ บอก เม้นมาได้ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่แม่เพ็ญออกมา ต่อว่ามันก็สมควรอยู่ หวังว่า เอฟ ซี คนนั้นคงได้ยินและได้ฟังและแม่เพ็ญคิดว่านะเวลาไม่เป็นไลฟ์สดนะ ไม่เป็นคิดว่าผู้ชายคนนี้ ไม่รู้นะความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เพราะว่า เอฟ ซี ผู้หญิงเคยว่าไม่เป็นเหมือนกัน แต่ไม่เป็นมา ตอบ เอฟ ซี คนนั้นเท่านั้นเองว่าสิทธิ์ใครสิทธิ์มัน ไม่สมควรว่ากัน ใครจะทำอะไร มันก็เรื่องของเขาและมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย มาว่าเขาเนี่ยสิมันเสียหาย มันเสียกำลังใจ แม่เป็นก็คงจะมาแบ่งปันแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆทุกคน <laughs> แม่เพ็ญก็ว่ามันตลกอยู่ แต่ว่ามันตลกแบบ แบบไม่ชอบอะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนแม่เพ็ญนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะได้คุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ